ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ ก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เราจะเจอกันทุกวันนะ เวลา 18:30 น.เรามีนัดกันนะ อยู่ข้างหลังผมนะครับ จะมารีวิวให้ชมกันวันนี้เป็นรถเก๋ง Honda นะครับอันนี้สภาพสวยมากนะครับนะจะมารีวิวการขับขี่ดูเครื่องยนต์ภายในต่างๆนะรายละเอียดราคามีครบครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้ง นะ ไปเพื่อไม่เสียเวลา ไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันสักหน่อยนะครับคันนี้ก็เป็นรถ ปีไหนเนาะเดี๋ยวขอดูป้ายทะเบียนนิดนึงนะครับนี่นะกไก่ขอไข่5836จังหวัดเลยนะครับ เป็น Honda Civic นะคันนี้ ภาษีนะครับ8 ธันวาคม 2566นะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่าเดี๋ยวผมพยายามถ่ายให้เห็นกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ นี่ครับเล่มทะเบียนนี่นะ มาเดี๋ยวมาดูสักหน่อยนะครับว่ารถนี้วันจดทะเบียนนะครับวันที่8 ธันวาคม 2547นะครับ ป้ายทะเบียนตรงนะครับคันนี้นะ เบนซินนะครับคันนี้เครื่อง 1,600นะ สีเทานะครับสีดีเลย บางๆของจริงเลย นะครับ ก็ มาเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยเนาะ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับกับเอกสาร ครบนะครับคันนี้รถ บ้านๆเจ้าของต้องการให้มารีวิวขายให้นะครับ ถามว่าสวยไหมสวยมากนะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่นะราคาถูกก็ ลองพิจารณาคันนี้ดูก่อนได้นะครับดิดหน้าดิดหลังนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะเนี่ย ผมพยายามถ่ายให้เห็นกันแบบ เจอตรงไหนก็จะถ่ายเลยไม่ เช็ดออกเนี่ย แต่ถ้ามองโดยรวมจริงๆมองไม่เห็นนะแต่ว่าผมก็จะพยายามส่องให้เห็นกันแบบจะๆนะครับ พยายามถ่ายให้เห็นกันแบบละเอียดละเอียดเลย นะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะ คืออันดับแรกผมก็จะต้องหาตำหนิก่อนนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่าแต่จะดู ให้ละเอียดที่สุดนะครับ หรูหรามากนะคันนี้ ตรงนี้จะมีสีนิดนึง ตรงนี้ถ้าไม่เห็น ไม่จ้องยิงจะไม่เห็นนะครับเนี่ย รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับนี่นะ civic ไม่ติดแก๊สนะครับนี่นะ โอ้โห ภายนอก ถือว่าผ่านนะสำหรับผม ว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดู ภายในสักหน่อยเดี๋ยวขอดู ฝั่งคนนั่งข้างหลังก่อนนะ อันนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับอันนี้เห็นละ เจ้าของเดิมนะครับ ก็เป็น ติดอยู่นะเกิด เบาะหนังนะครับ เปิดได้หรอ นี่นะครับที่วางแก้ว สำคัญมากนะเวลาไปไหนทางไกลเนี่ยที่วางแก้วเนี่ยสำคัญมากจริงๆนะ สำหรับเพื่อนๆแต่ของผมเนี่ย สำคัญจริงๆครับต้องมีที่วางแก้วนะเพราะว่าผมชอบกินกาแฟนะ โอเคครบๆเลยนะครับ โอเค ด้านหลังจะประมาณนี้ ประตูปิดกริบเลยสนิทเลยครับ คงนั่งข้างหน่อยนะครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้เห็นแล้วนะครับ เบรกมือใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่า ดูดีนะครับ มาดู ประตูปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวขอดู ข้างหลังหน่อยข้างหลังยังไม่เห็นเลยนะ ฝั่งคนขับนะครับเปิดประตูมานะครับก็ ขอดู ด้านท้ายหน่อยนะ นี่ครับ เปิดให้เห็นกันแบบละเอียดละเอียดนะครับ เปิดยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง นี่ครับยางอะไหล่มียางอะไหล่ด้วยนะ หนึ่งเส้นนะครับ โอ้ ข้าง นี่ มีลำโพงด้วย โอเค มาเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็ดูเลขไมล์หน่อยครับอันนี้น่าจะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ กุญแจอยู่นี่แล้ว เปิดกุญแจมา ไฟประมาณนี้แอร์เย็นเลยนะ แอร์นี้เย็นเลยนะครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ อันนี้ พอสตาร์ทมานี่ก็ไฟระบบต่างๆก็จะ นี่ครับหายนะครับเหลือแค่ไฟเบรกมือนะ ไฟเบรกมือนี่เดี๋ยวผมลอง กดลงครับปุ๊บตอนนี้ไฟ ไม่มีแจ้งเตือนอะไรต่างๆแล้วครับเดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยนะเลขไมล์อยู่ที่ 346,967 นะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่าเนาะไปอยากไปดูละ นี่นะครับ ก็ระบบทุกอย่างนี่ใช้งานได้ครบนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายๆเลยครับวันนี้ดูหรูหรามากนะ ก็เป็นรถอีกคลาสนึงครับของ Honda นะครับ นิ่มเลยครับคันนี้นะ ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับเกจวัดระดับน้ำมันต่างๆขึ้นครบนะครับ ช่วงล่างดีมากนะคันนี้นะผมไม่ เนี่ยขนาดตกหลุมไปแล้วนะครับยังไม่รู้สึกถึงว่ามันเด้งเลยนะ เครื่องนิ่มนะครับข้างในนี้แทบไม่ได้ยินเสียงลมข้างนอกเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียว รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอ หล่มเก่านะครับ นิ่มๆดีเกียร์ออโต้นะครับก็ใช้ได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไปเดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันสักหน่อยดีกว่านะครับไปครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับ เปิดราคาที่ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจคันนี้นะก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะครับ สามารถต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับใครสนใจก็โทรไปเนาะ ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะไป ถ่ายกันก่อนยังไงกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ